สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ ลีโอ อาทิตย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันพฤหัสที่ เจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แม่แม่ลีโอหายห่วงกันได้เลยนะคะ ทางรายการไมค์หมดหนี้ มีการแจ้งเปลี่ยนวันออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ทางรายการอัปเดต confirm แล้วนะคะว่าลีโอ อาทิตย์ก็ยังอยู่ในรายการไมค์หมดหนี้เหมือนเดิม แม่แม่ไม่ต้องซีเรียสนะคะ รอติดตามชม มาฟังเพลงเพราะๆเหมือนเดิมค่ะ ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ทางช่อง workpoint ยี่สิบสาม ทางรายการไมค์หมดหนี้อัปเดตเมื่อ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ แอดก็ส่งข่าวมาฝากบอกแม่ๆอีกทีนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจรายการไมค์หมดหนี้ และขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจลูกชายไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ